สวัสดีค่ะ มาชมภายในวัดนะคะทุกท่าน อันนี้ข้างนอกรอบๆนอกเนาะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวเยอะแยะเลยนะคะ แต่งชุดไทยเนาะ แต่งชุดไทยสวยๆ เป็นท่านขุน เป็นชาวต่างชาตินะคะ อันนี้น่าจะเป็น อันนี้ต่างชาตินะคะ อันนี้เราก็จะเดินไปตรงนี้นะคะทุกท่าน เราจะข้ามเรือนะคะ เราไม่ได้เราไม่ได้เข้าไปในวัดแล้วเนาะ อันนี้ขากลับออกมาแล้วนะคะทุกท่าน กลับออกมาแล้ว เราจะข้ามเรือกลับกันแล้วนะคะทุกท่าน ข้ามเรือไปแล้ว ถ้าเรือออกทางไหนเนาะ หลงทางนะคะทุกท่าน หลงทางนะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่าท่าเรืออยู่ตรงไหน อ๋อ ไปทางนี้นะคะท่านทางออก ทางออกทางเข้านะคะ งงค่ะ พี่เล็กงงแล้วนะคะทุกท่าน นี่ออกหรือเข้า เดี๋ยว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  อันนี้เข้านี่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ภายในวัดนะคะทุกท่าน ภายในวัด แต่พี่เล็กก็จะกลับ กลับแล้วนะคะทุกท่าน พี่เล็กจะกลับแล้วพี่เล็กหาทางออกก่อนนะคะ ถามก่อนท่าเรือไปทางไหนเนาะ ถ้าท่าเรือไปตรงไหนลูก เดินตรงไปเลยใช่ไหม ขอบคุณครับ คนเยอะมากนะคะทุกท่าน คนเยอะมากนะคะ อันนี้พี่เล็กก็จะกลับแล้วนะคะทุกท่าน หาทางกลับนะคะ ถามมาตลอดทางเลยพี่เล็กงงนะคะทุกท่าน พี่เล็กงงค่ะ มีแต่นางแบบนะคะ นางแบบสวยๆ นางแบบสวยๆ งามๆนะคะ มีแต่นางแบบนะคะ สวยๆนะคะทุกท่าน มีแต่นางงามสวยๆนะคะ เดี๋ยวพี่เล็กหาทางกลับบ้านก่อนนะคะทุกท่าน ว่าพี่เล็กจะไปทางไหนได้ เอ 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 พาพี่เล็กกลับบ้านด้วยพี่เล็กหลงนะคะทุกท่าน พี่เล็กหลงแล้วนะคะ น่าจะทางนี้แหละ น่าจะทางนี้แหละ มาถูกละ มีแต่นางแบบนะคะทุกท่าน โอ้คนเยอะมากเลยเนาะ คนเยอะมาก วันนี้มันไม่ร้อนเนาะ วันนี้ไม่ร้อนนะคะทุกท่าน วันนี้ไม่ร้อนนะคะ แล้วเราจะข้ามเรือกัน เราจะออกทางไหนนะคะทุกท่าน เดี๋ยววันหลังพี่เล็กจะมาใหม่นะคะ เดี๋ยวพี่เล็กกลับบ้านก่อนนะคะ พี่เล็กมาสำรวจเส้นทางนะคะ สวย สวยงาม สวยงาม มีแต่นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะคะทุกท่าน หนึ่งทุ่มเขาก็จะปิดแล้วเนาะ หนึ่งทุ่มก็จะปิดแล้วนะคะ เปิดห้าโมงถึงหนึ่งทุ่มกลับแล้วถึงท่าเรือแล้วนะคะทุกท่าน ถึงท่าเรือแล้วนะคะ ไปค่ะ ไป ลงเรือกันนะคะทุกท่าน ลงเรือกันนะคะ จะลงเรือกลับบ้านกันแล้วนะคะทุกท่าน มาวันหนึ่งแล้วนะคะ พี่เล็กมาหนึ่งวันเลยนะคะทุกท่าน ลงเรือไปกับพี่เล็กนะคะ นี่ท่าเรือวัดอรุณนะคะ ท่าเรือวัดอรุณกลับแล้วนะคะ ข้ามฟากแล้วนะคะทุกท่าน พี่เล็กก็จะพาข้ามฟากกลับแล้วนะคะ ท่าเรือวัดอรุณนะคะทุกท่าน ห้าบาทนะคะ ค่าเรือข้ามเนาะ ข้ามห้าบาทนะคะ มีแต่ต่างชาตินะคะทุกท่าน ขับเรือไปแล้วนะคะ อืม อันนี้เพิ่งมากันเนาะ ตอนเย็นคนจะเยอะเนาะ วันนี้อากาศดีมากเลยนะคะ อากาศวันนี้ไม่ร้อนเลย ไม่ร้อนเลยนะคะ เราก็จะกลับนวมินทร์กันแล้วนะคะทุกท่าน อันนั้นท่าเรือ วัดอรุณนะคะทุกท่านนะ วัดอรุณ มาง่ายๆเนาะ ถ้าใครอยากมานะคะมาขึ้นท่าเตียนเนาะ ท่าเรือท่าเตียน นั่งมานั่งมาลงสนามหลวงก็ได้เนาะ ก็จะถึงแล้วนะคะทุกท่านแป๊บเดียวเองเนาะไม่กี่นาทีนะคะ ไม่กี่นาทีแล้วนะคะ เราก็ถึงแล้วนะคะทุกท่านถึงแล้วนะคะ ถึงแล้วนะคะทุกท่าน รอเรือนิ่งๆนิ่งๆก่อนนะคะทุกท่านรอเรือนิ่งๆนิ่งๆก่อนนะคะ นี่ภายในเรือนะคะทุกท่านก็จะมีแต่นักท่องเที่ยวเนาะ นักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งนั้นเลยนะคะไม่มีคนไทยเห็นไหม คนไทยนับได้เลยเนาะ โอ้เวียนหัวนะคะทุกท่าน เซนะคะเซเซนะคะพี่เล็กเซนะคะ เซนะคะท่าเตียนนะคะท่าเรือท่าเตียนนะคะท่าน ก็จะ เมาขึ้นนิดหน่อยเนาะ เมาขึ้นนิดหน่อยนะคะท่าน ให้ชมบรรยากาศนะคะ กระเป๋าสองใบพี่เล็กเอาวันหลังพี่เล็กต้องทำเป้ละ พี่เล็กต้องเอาเป้แบบนี้นี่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  พี่เล็กเอากระเป๋ามาสองใบเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นท่าเรือท่าเรือท่าเตียนนะคะท่าเรือท่าเตียน นี่ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะท่าน มีแต่นักท่องเที่ยวเนาะ นักท่องเที่ยวเยอะมากนะคะท่าน ขอบคุณนะคะทุกท่านพี่เล็กขอบคุณนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้พี่เล็กด้วยนะคะขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณนะคะ บายบายขอบคุณค่ะ